ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่โชติกานะคะ คิ้วสวยโชติกานะคะ
ค่ะ
อันนี้เพื่อนเอเองนะ เพื่อนสนิทเอนะคะเอบอกเลยว่าเพื่อนสนิทของเออยู่นครคนนี้นะคะ เราสนิทสนิทเขาเรียกว่าสนิทใจกันนะ เราคบกันมาสักพักละ กี่ปีละ
ค่ะ
<laughs> หลายปีแล้วนะ <laughs> อ่ะมาวันนี้มาคุยกันหน่อย
ค่ะหลายปีแล้ว
วันนี้สอนเพื่อนนะคะ สอนเรื่องสักลายมือเนาะต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ
เอ
ค่ะ
ตอนแรกเพื่อนบอกว่าอะไรเอไม่เคยสนใจเรื่องนี้นะคะ แล้วเอมาศึกษาปุ๊บเนี่ย ก็ให้เพื่อนมาเรียนด้วย วันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนกับเอ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าจากที่ เราก็รับสักอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้รู้เส้น มากมายแต่มาวันนี้รู้สึกว่าเออเส้นที่เราไม่เข้าใจเราก็เข้าใจมากขึ้น
อืม
ไกลไกลไกลจุดนั้นเลยคือเราแบบว่า บางเส้นอะเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยพอไม่เข้าใจถามครูเอ๋ครูเอ๋ก็อธิบายจนโล่งจนเข้าใจไม่เข้าใจจุดไหนถามครูเอ๋ครูเอ๋ก็อธิบายจนเรารู้สึกว่า ดีอะเข้าใจชัดขึ้น
อื
เป็นคนที่ว่า
ม
อ่านอะไรแล้วก็เข้าใจยากมาก
เข้าใจยาก
ความจำไม่ค่อยดีอะไร แต่ว่าวันเนี้ย <laughs> ดีอะ ครูเอ๋สอนดีมากค่ะได้ความรู้เยอะ
เออ อืม อืมนะคะ
ได้เลยค่ะความรู้
นะคะ
ก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่รักแล้วก็ อืม นับถือ แล้วก็รัก
อืม
มาตลอดเลยเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งด้วยค่ะ
<laughs> เห็นไหมคะเอบอกวันนี้สอนเพื่อนเอบังคับนะ
ค่ะ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่เข้าใจต้องบอกมาเลยนะว่าไม่เข้าใจเอจะอธิบายให้ฟังถูกไหม
ค่ะ
นะมันปลดล็อกนิดเดียวคือเราต้องเข้าใจเรื่องอะไรก่อนปลดล็อกตรงไหน
ค่ะ
ที่รู้สึกว่ามันปลดล็อกเลย
ต้องปลดล็อก แล้วก็เราต้องเอาจากเนินก่อน
อืม
เราต้องให้เข้าใจเนินทุกทุกเนินก่อนนะคะ
อืม
ต้องเข้าใจจากจุดนี้ถ้าเราไม่เข้าใจก็เราจะปลดล็อกไม่ได้
อืม
ค่ะจะปลดล็อกไม่ได้
วิธีจำมันก็ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะ
ถ้าเรามันจะมาแก้จุดบางจุดอะถ้าเราไม่เข้าใจเนินจุดนั้นเราก็ไม่สามารถจะไปต่อได้อะแต่ถ้าเรารู้เนินทุกเนินอะ
อืม อืม
ทุกอย่างก็ คิดว่า
ไป ไปต่อได้
ได้หมดอะค่ะ
นะคะ
อืม
อันนี้ถ้าเกิดก็ใครอยากฟังนะคะสักลายมือนะคะก็ติดต่อคิ้วสวยโชติกาได้เลยค่ะบอกเบอร์โทรไว้เลย
ค่ะ 089-599-1505
อีปาก
ไอดีอะค่ะ
ID ด้วย
0936761063ค่ะอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะอำเภอชะอวดค่ะ
ค่ะ ร้านนี้นะคะไม่ใช่สักลายมืออย่างเดียวนะสักคิ้วก็สวยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแต่งหน้าถ่ายรูปสตูดิโออะไรนะคะได้หมดเลยนะคะ
ค่ะรับสักคิ้วด้วยสักคิ้ว ค่ะ ครบวงจรเลยค่ะ
ฝากร้านเพื่อนเอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ